ครับทีมงานจิตอาสาก็ มามอบของนะครับ ให้กับคนพิการ ตำบลชวัยอำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองนะครับ ที่เราต้องเดินเข้าซอยไปนะครับ ประมาณ เกือบสองร้อยเมตรนะครับ นะครับ นี่เราก็เดินหิ้วของเข้าไปนะครับ ก็เป็นซอยแคบๆซอยเล็กๆนะครับ ทุกเดือนนะครับ ทีมงานหรือโครงการของเราก็จะมาเยี่ยมผู้พิการ ที่อยู่ในโครงการนี้นะครับ เดือนละหนึ่งร้อยคนนะครับ ในพื้นที่ของ จังหวัดอ่างทองทั้งเจ็ดอำเภอด้วยกันนะครับ แต่วันนี้เรามาที่ตำบลชวัยชโยครับ จังหวัดอ่างทอง ครับนี่ครับถึงบ้านคนพิการแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ เอาของมามอบค่ะ
ครับตอนนี้เราถึง บ้านผู้พิการแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมอบให้กับ
ค่ะพี่ถ่ายรูปหน่อย
คนพิการนะครับ ข่าวสดเอกราชนิวรายงาน